มันดก เขากินใบกับพวกกวางตุ้งแต่มันเป็นหนาเด้
เป็นหน้า
เออคันตัวช่วงเฮาแล้งมาสิมันก็ออกบ่ได้มันร้อน มันก็เฮ็ดยากเขาช่วงออกหนาสิมันก็เฮ็ดได้
อืม
แต่ว่าเฮ็ดได้มันก็ดี พวกซี่ซี่จีนซี่ลาวจังซี้
อืม
ก็ดี
แต่ว่าบักถั่วนี่
บักถั่วเป็นพืชที่ยืนจ้าเป็นพืชที่เก็บง่ายได้ได้รายได้มันสิสูง
ปลูกได้ขายได้ตลอดกาล อืม
สูงกว่าตรงนั้นมาเถอะเอ้าอย่างต่ำก็ห้าสิบสิบห้าบาทต่อโลเขาก็เก็บแป๊บหนึ่งเขาก็ได้เงินสิบห้าบาทแล้วเนาะแม่นบ่ที่ว่ากับพริก
พริก
พริกนี่ขาดบ่ได้เลย
ขาดบ่ได้
อ่าพริกขาดบ่ได้เพราะว่าหนึ่งบักพริกนี่คนกินแล้วก็หมดทุกมื้อเนาะถั่วจั่งซี้ก็เขามันต้องคู่กันไปแม่นหัวหน้าแอด
อืม
พริกถั่วพริกถั่วนี่เขาสิขายดีเลย
ส่วนมากนี่แม่ค้าจากทางใดแหน่เพิ่นมาเอา
ของพ่อใหญ่นี่บ้านพักสัง
บ้านผักซัง
ครับ พักสังกับบ้าน เมี่ยงพยัคฆ์เฮาบ้านตะข้อง สองเจ้า ช่วงบ้านเมียงเตาอีก บ้านเมียงเสากับเตากับสองเจ้า
รถไฟนี่
เก็บแต่ตีสามบ่ทันแล้วว่าติ
ท่านเดียวสร้างจั่งใดพุ่นนี่
มื้อนี้คิดว่าสิมีแม่ค้ามาจักเจ้า
มื้อนี้ให้เพิ่นมาสองเจ้า
ให้มันมาสองเจ้าบ่ให้มาหลาย
แม่นเพราะว่าต้องสับกันเพราะว่าแต่ละเจ้าเพิ่นเอาหลายจั่งซี้แหมหัวหน้าแอด
อ๋อ คันมาหลายของบ่พอ
ของ
ก็ไป
เรียนไปฮอดพุ่นแล้วบ้าน รอ ชุมพลพุ่น
เลาะชุมพลคือสิบ่โดนปานใดมั้งแล่นบ่
ได้เรียบร้อยถึงกัน
เที่ยง
เที่ยง อืม
เมื่อวานก็สามสิบกิโล
หน้าฝนถ้าขึ้นโนนนี่ล่ะตัวนี้ล่ะดีที่สุดเพราะว่ามันมันสิได้เปรียบเขาคือไทบ้านเขาคันช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเขาสิลงไปปลูกไร่นา
ดีที่สุด ครับ
ตัวนี้เขาสิหยุดเขาสิหยุดปลูก
เพราะเรา เรา เรามีที่ว่าซั้นเถาะ
เขามีที่เขาสิได้เปรียบเขาตัวนี้เพราะว่าอากาศร้อนน่ะช่วงเฮ็ดยากก็คือเห็นหอมส่วนมากสิเป็นหอม
หอม หอมแบ่งแม่นบ่
หอมแบงเพราะว่าบ้านเราปลูกบ่ค่อยได้
อืม
แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่เสริมขึ้นมาอีกก็บวบ
บวบเป็นจั่งใด
บวบนี่มันก็รายได้ดีคือกันเดะ
อืม
มันแล้วมันทนทนกว่าถั่วอีก
น้ำหนักก็ดี หน่วยก็สวย
นี่ สวยอยู่แต่ว่ามันอยากบวบไปคือว่านี่มัน
บวบไวแล้วก็น้ำหนัก
น้ำหนักเบา
บ่ได้
มันหนัก
เบา
เบา
สิบสี่สิบโลมือหนึ่งเป็นมือตัดก็ มันคล้ายก็บอกทั่วบอกทั่วนี่มันก็ นี่อยู่แต่ว่าบอกทั่วมันได้รักษาคัก
ลูกยาวลูกยาวรึลูกสั้นเขามัก
ใครสั่งไป
ลูกยาวลูกยาวนี่รุ่นนี่
เขามักลูกยาว อืม
แต่ว่ามันมันมีหมู่หนึ่งยาวอีหลีกะกะคนบ่ค่อยนิยม
ยาวซะแท้ก็บ่มักปานใด
เออ เจ้าปลูกให้ข่อยนำก็ได้เขาถามอยู่มื้อ
บักบวบบัก
ข่อยว่าหั่นส่วนมากจังจังพวกยายหลางก็บ่ค่อย
ป้องแป้ง เอาใส่เอาใส่อีกครึ่งโล
เพิ่นสิปลูกแม่นทางใส่บ่ฮะ
ปลูกบักบวบเรียมน้ำถ้าเจ้าเฮ็ดได้
เพราะว่าเขาสิเอาอย่างละโลสองโลบัดนี้เขาเข้ามาสวนเราเขาก็สิเข้าสวนใหญ่บ่พอเขามาปั๊บอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เราก็เลยอย่างละห้าสิบหกสิบอย่างละร้อยมันก็สิได้เอง
มาแล้วให้มันได้ทุกอย่าง
ให้มันได้ทุกอย่าง
แม่ค้าก็สิมาบ่แม่นมาได้อย่างหนึ่งสองอย่างอย่างละน้อยนี่ก็บ่มา แต่หลักๆก็มีพืชหลักก็คือมีถั่วมีพริก
สิตกลางมื้อก็ได้สองพันลางมื้อก็ได้พันแปดลางมื้อก็ได้คือเราตั๋วเฉลี่ยว่าให้มันได้มื้อละพันห้าจั่งซี้แหมหัวหน้า
สิบกว่ามื้อนี่ก็สองหมื่นแล้วแหมสิบสองมื้อสิบสองหมื่น
จ้ะเพราะว่ามันช่วงนี้มันออกหลายเดะ
อืม
มันออกหลายเราเราก็บ่ได้ตันตลาดเราบ่ตันจั่งซี้แหม
ขี่จักรยานนี่มันบางขี่ไกลเนาะ